สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube และก็สวัสดีชาวเครื่องเสียงนะครับ สวัสดีช่วงบ่ายกันอีกสักคลิปนะครับผมวันนี้ทางร้านได้ออเดอร์ในส่วนของตัวตู้ลำโพง Active นะครับ ตัวตู้ลำโพงมีแอมในตัวนะครับ แบรนด์ Soundvision นะครับผม ตัวนี้นะครับทางร้านส่งให้ทางลูกค้าจังหวัดเพชรบุรีกัน 2 ชุดนะครับผม นะครับในเซตนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวตู้ลำโพงเบส 15 นิ้วนะครับ รุ่น ACS 1500 S นะครับ 2 ใบนะครับผมกำลังวัตต์ของเขาอยู่ที่ 600 วัตต์ RMS แล้วก็ 1,200 วัตต์พีคนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวตู้ลำโพงคอลัมน์นะครับ 2 ใบนะครับ ตัวนี้กำลังในส่วนของเขาอยู่ที่นะครับ 300 วัตต์ RMS แล้วก็ 600 วัตต์พีคนะครับ ดอก 4 นิ้ว นะครับจำนวน 8 ดอก แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Mix Auto 802 นะครับ 1 ตัว แล้วก็จะมีสายสัญญาณ XLR Brand Lead นะครับ 2 เส้น นะครับ ตัวนี้ นะครับ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับที่ออเดอร์มานะครับ ทางร้านจัดส่งให้ทาง ลูกค้าวันนี้นะครับ ทางร้านฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมทางร้านจะได้นำเสนอในส่วนของตัวสินค้าแบรนด์อื่นๆให้กับทางลูกค้าได้ชมกันอีกนะครับผม